ในปี 1928 ตอนที่เขาอายุแค่ 25 พอล ดิแรกจะเขียนหนึ่งในสมการที่สวยงามที่สุดในฟิสิกส์ และก็ยังเป็นหนึ่งในสมการที่สำคัญที่สุดด้วย สมการนี้จะเอาสองทฤษฎีที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เข้ามารวมด้วยกัน และทำให้มนุษย์เราค้นพบสสารประเภทหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สมการนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของควอนตัมฟิสิกส์เวอร์ชันปัจจุบัน และก็เป็นสมการที่นักฟิสิกส์ส่วนใหญ่บอกว่าน่าจะเป็นสมการที่สวยงามที่สุดในฟิสิกส์ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของพอล ดิแรกหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุด และก็เป็นคนที่พาควอนตัมฟิสิกส์ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ผมคิดว่าพอล ดิแรกน่าจะเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เทียบเท่ากับระดับของพวกไอน์สไตน์ได้เลย พอล ดิแรกเป็นคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนโลกของควอนตัมฟิสิกส์ตั้งแต่เขาเข้ามาเลย ตอนที่เขายังไม่จบปริญญาเอกเลย thesis ของเขามีชื่อแค่ Quantum Mechanics แล้วก็เป็น thesis อันแรกในโลกที่ถูกเขียนเกี่ยวกับวิชานี้ ตอนที่พอล ดิแรกเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์ควอนตัมฟิสิกส์ถือว่าเป็นทฤษฎีที่พัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว เรามีทฤษฎีของควอนตัมฟิสิกส์หลักๆอยู่ 2 อย่าง ทฤษฎี Wave Mechanics ของ Schrödinger แล้วก็ทฤษฎี Matrix Mechanics ของ Heisenberg วันหนึ่ง professor ของ Dirac ได้ส่ง paper ของ Heisenberg ให้เขาดู ซึ่งในวันนั้นเขาเห็นสมการหนึ่งใน paper ของ Heisenberg ที่ทำให้เขาแปลกใจ ใน paper นี้ Heisenberg ใช้วัตถุที่เราเรียกว่า anti-commutator ซึ่งตอนที่ Paul Dirac เห็นวัตถุนี้ เขาก็คิดกลับไปตอนที่เขาได้เริ่มเรียนทฤษฎีของนิวตัน ในโรงเรียนตอนที่เราทำฟิสิกส์เราก็จะเรียนเรื่องสมการของนิวตัน แต่จริงๆแล้วมันมีทฤษฎีฟิสิกส์อีกหลาย ๆ แบบที่ให้ผลลัพธ์เดียวกับสมการของนิวตันเลย แต่ว่าแทนที่เราจะคิดถึงแรงเหมือนนิวตัน เราจะคิดถึงพลังงาน ซึ่งทฤษฎีที่ดิแรกคิดถึงในวันนั้นก็คือ Hamiltonian Mechanics ซึ่งภายใต้ทฤษฎีนี้จะมีวัตถุอันหนึ่งที่เรียกว่า Poisson bracket ซึ่งตอนที่ผมเรียนเรื่อง topic นี้ และจากที่ดิแรกเล่าเองด้วย เขาก็ไม่ได้สนใจวัตถุอันนี้มาก เพราะมันไม่ได้บอกอะไรเราเพิ่ม มันแค่ทำให้ math ดูสวยขึ้นนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่ดิแรกเห็นก็คือ วัตถุอันนี้มันดูคล้ายๆกับ anti-commutator ของ Heisenberg ซึ่งทำให้ดิแรกไปเปิดตำราฟิสิกส์เก่าๆของเขาไปอ่านเรื่องนี้ ซึ่งทำให้ดิแรกเห็นว่าเขาสามารถคิดวิธีที่เราจะเปลี่ยนทฤษฎีปกติให้กลายเป็นทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ได้ ผ่านวัตถุ Poisson bracket อันนี้ โดยที่กระบวนการนี้มีชื่อว่า canonical quantization ในตอนนั้นฟิสิกส์แยกเป็น 2 ทฤษฎี ทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ที่อธิบายสิ่งเล็กๆ ได้ดีมากๆ แล้วก็ทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่อธิบายวัตถุใหญ่ๆ หรือวัตถุที่เร็วมากๆ ได้ดีมากๆ ถ้าดิแรกสามารถเอาทฤษฎี2อันนี้มารวมกันได้ เขาก็จะได้ทฤษฎีที่สามารถอธิบายได้เกือบทุกอย่าง ปัญหานี้อาจจะดูไม่ยากนะครับ แต่จริงๆแล้วมันยากมากๆ อิเล็กตรอนเป็นวัตถุทางควอนตัม ซึ่งแปลว่ามันถูกอธิบายด้วยสมการของโชรดิงเกอร์ แต่ว่าสมการของโชรดิงเกอร์เป็นสมการที่ไม่ได้มี property เหมือนกับทฤษฎีของไอน์สไตน์เลย ในทฤษฎีของไอน์สไตน์เรามีความเร็วจำกัดเท่ากับความเร็วของแสง แต่ว่าทฤษฎีของโชรดิงเกอร์ไม่มี นอกจากนี้แล้วทฤษฎีของโชรดิงเกอร์ไม่สามารถอธิบายอิเล็กตรอนที่พลังงานสูงได้ เพราะว่ามันถูกพัฒนามาจากทฤษฎีของนิวตันไม่ใช่ทฤษฎีของไอน์สไตน์ อีกปัญหาหนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เจอในตอนนั้นก็คือ ถ้าเราต้องการอธิบายอิเล็กตรอน โดยที่ผลของสมการของเราจะตรงกับการทดลอง เราจะต้องเพิ่มค่าค่าหนึ่งเข้าไปใน property ของอิเล็กตรอนที่มีชื่อว่า spin ซึ่งสำหรับอิเล็กตรอนค่านี้คือ1ส่วน2ซึ่งสมการของชโรดิงเงอร์ไม่ได้บอกว่า spin อันนี้มันมาจากไหน มันเป็นค่าค่าหนึ่งที่เราต้องเพิ่มเข้ามาทีหลัง เพื่อให้สมการของเราเป็นไปตามการทดลอง ซึ่งในตอนนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงต้องมีค่านี้โผล่ขึ้นมาในสมการของเรา และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือ ในทฤษฎีของไอน์สไตน์เวลาถือว่าเป็นหนึ่งมิติใน space time โดยที่มิติอันนี้มีความสำคัญเท่ากับ 3 มิติในโลกปกติของเรา แต่ในควอนตัมฟิสิกส์เวลาไม่ใช่มิติ เวลามันเป็นแค่ตัวแปรอันหนึ่งที่เราใช้เพื่อดูว่าวัตถุมันจะเปลี่ยนยังไง ปัญหาก็คือ นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหญ่ในเวลานั้น ได้พยายามแก้ปัญหานี้มาหลายสิบปีแล้ว โดยที่ไม่มีใครสามารถทำได้เลย แล้วพอล ดิแรกจะต้องทำยังไง สมการนี้มีชื่อว่า the mass energy equivalence ซึ่งสมการนี้คือรูปแบบเต็มของสมการ E เท่ากับ mc squared ถ้าเราอยากได้ทฤษฎีของควอนตัมฟิสิกส์ที่ตามกฎของไอน์สไตน์ด้วย เราแค่ต้องเขียนสมการที่เป็นไปตามกฎนี้ด้วย จริงๆแล้วกระบวนการนี้มันง่ายมากๆ เราแค่เอาสมการที่เราสนใจ แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรในสมการนี้ให้กลายเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ถูกต้อง อย่างเช่น ถ้าเราอยากได้ทฤษฎีที่เป็นไปตามทฤษฎีของไอน์สไตน์แล้วก็เป็นทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ด้วย เราแค่ต้องเอาสมการเมื่อกี้นี้ แล้วก็เปลี่ยนตัวแปรพลังงานกับโมเมนตัมให้กลายเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ถูกต้องตามหลักของควอนตัมฟิสิกส์ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้กฎที่เรียกว่า Klein-Gordon equation ปัญหาก็คือ ถ้าเราแก้สมการนี้ เราจะได้คำตอบอันหนึ่งที่มีพลังงานเป็นบวก แล้วก็คำตอบอีกอันหนึ่งที่มีพลังงานเป็นลบ ถ้าปัญหามีแค่พลังงานที่ติดลบ เราอาจจะยังบอกได้ว่าพลังงานอันนี้อาจจะเป็น particle ทางควอนตัมอะไรสักอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือ ถ้าเราเอาคำตอบนี้ไปคำนวณต่อ แล้วคำนวณว่าความน่าจะเป็นมันคือเท่าไหร่ เราจะค้นพบว่าค่านี้สามารถเป็นค่าติดลบได้ ความน่าจะเป็นคือโอกาสที่อะไรสักอย่างจะเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นค่าทาง math ค่านี้ไม่สามารถติดลบได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันจะต้องอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 เท่านั้น ซึ่งแปลว่าสมการ Klein-Gordon มันไม่สามารถใช้ได้ เพราะมันให้คำตอบที่ไม่มีอยู่จริง ดิแรกเห็นว่าเหตุผลที่สมการนี้มีคำตอบที่เป็นความเป็นไปได้ติดลบ ก็เพราะว่ามันเป็นสมการกำลังสอง อย่างเช่น ถ้าเราพยายามแก้สมการ x กำลังสองเท่ากับ 4 เราก็จะมีคำตอบที่เป็น x เท่ากับ 2 แล้วก็มีคำตอบที่เป็น x เท่ากับลบ2ดิแรกเห็นว่ามันไม่ได้เป็นความผิดพลาดของ Klein-Gordon มันแค่เป็นธรรมชาติของสมการแบบนี้ เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดของเขา แทนที่เขาจะแปลงสมการปกติให้กลายเป็นสมการควอนตัม เขาจะคิดก่อนว่าเขาอยากจะได้สมการที่เป็นรูปแบบไหน แล้วเขาก็จะบังคับให้สมการของไอน์สไตน์เป็นไปตามนั้น เขาไม่อยากได้คำตอบที่ติดลบ งั้นแปลว่าสมการของเขาต้องไม่มีกำลังสองกำลังสามหรือมากกว่านั้น หรือเป็นสมการที่ linear เขาเห็นว่าในทฤษฎีของไอน์สไตน์ space กับเวลาถือว่ามีความสำคัญเท่ากัน ซึ่งแปลว่าในคำตอบของเขา เขาก็ต้องเขียนทฤษฎีที่ space กับเวลามีพฤติกรรมเหมือนกัน ซึ่งเขาก็เลยเขียนออกมาเป็นโครงแบบนี้ เราจะเห็นว่า P0 ซึ่งคือ operator ของเวลา กับ P1 P2 P3 ซึ่งคือ operator ของ space มันมีหน้าตาคล้ายๆกัน Dirac ก็เลยเห็นว่าถ้าเขาเอาสมการอันนี้ไปยกกำลังสองมันก็ควรจะได้เป็นทฤษฎีของ Klein-Gordon เพราะสมการของ Klein-Gordon คือทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่เป็นเวอร์ชันควอนตัม หลังจากนั้น Dirac ก็ต้องดูว่าค่าคงที่พวกนี้จะต้องเป็นอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้สมการของเขาเป็นไปตามรูปแบบที่เขาต้องการ Dirac ก็เห็นทันทีว่าค่าคงที่ของเขาไม่สามารถเป็นตัวเลขได้ เพราะตัวเลขปกติไม่ได้มี property แบบนี้ แต่มันจะต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดอย่างน้อย4คูณ4แต่ว่าถ้าค่าคงที่ของ Dirac เป็นเมทริกซ์แบบนี้ งั้นแปลว่าตัวเลขต่อมาที่จะเอามาคูณด้วยเมทริกซ์พวกนี้ก็ต้องไม่ใช่ตัวเลขปกติ แต่จะต้องเป็นวัตถุแบบนี้ที่มีตัวเลขทั้งหมด 4 ตัว วัตถุอันนี้อาจจะดูคล้ายกับเวกเตอร์นะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือวัตถุอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า spinner หรือพูดง่ายๆคำตอบของสมการของ Dirac จะไม่ได้เป็นตัวเลขปกติเหมือนสมการของ Schrödinger แต่ว่าจะเป็น spinner ที่มีตัวประกอบ 4 ตัว สิ่งที่มหัศจรรย์เกี่ยวกับสมการนี้ก็คือ ถ้าเราดูคำตอบ 2 อันแรก เราจะเห็นว่ามันอธิบาย particle ประเภทหนึ่งที่มีสปิน1ส่วน2ซึ่ง Dirac ตอนที่เขาคิดถึงสมการนี้ไม่ได้พูดถึงคำว่าสปินเลย การที่ Dirac สามารถเอาควอนตัมฟิสิกส์มารวมกับทฤษฎี Special Relativity ของไอน์สไตน์ได้ทำให้ค่าสปินอันนี้โผล่ขึ้นมาเอง โดยที่เขาไม่ต้องใส่มันเพิ่มทีหลังเหมือนทฤษฎีของ Schrödinger และถ้าเราเอาคำตอบพวกนี้ทั้ง 4 ตัว มาคำนวณความน่าจะเป็นของมัน เราจะเห็นว่ามันเป็นบวกทั้งหมด แต่ว่าก็ยังมีปัญหาอีกข้อหนึ่ง พลังงานของคำตอบ 2 อันบนจะเป็นบวก แต่ว่าคำตอบของพลังงาน 2 อันล่างยังเป็นลบอยู่ Dirac ก็เลยเกิดคำถามว่าคำตอบของเขาที่เป็นพลังงานติดลบ มันแปลว่าอะไร Dirac มั่นใจมากว่าสมการของเขาถูกต้อง เพราะ Dirac เป็นคนที่ชอบคอนเซปต์ของ mathematical beauty หรือว่าความสวยงามทาง math ซึ่งสมการนี้มันสวยงามมาก เขาก็เลยพยายามหาว่าคำตอบติดลบพวกนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า Dirac เคยพูดว่าสมการของเขาฉลาดกว่าตัวเขาเอง ซึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาคิดแบบนั้น ถ้าเราเอาคำตอบติดลบพวกนี้ใส่กลับเข้าไปใน Dirac Equation เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับมี particle อะไรสักอย่างที่เหมือนกับอิเล็กตรอนเลย แต่ว่าแทนที่มันจะเดินทางในเวลาปกติ มันดูเหมือนมันกำลังเดินกลับหลังในเวลา ซึ่ง Dirac ก็ได้เห็นว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถมอง particle ตัวนี้ได้ แทนที่ particle ตัวนี้จะเป็นอิเล็กตรอนที่เดินทางถอยหลังในเวลา เราสามารถคิดมันได้ให้เป็น particle อีกประเภทหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับอิเล็กตรอนเลย ที่เดินทางข้างหน้าในเวลาปกติ แทนที่ particle ตัวนี้จะมีขั้วลบเหมือนอิเล็กตรอน มันจะมีขั้วบวก แทนที่มันจะมี lepton number เป็นบวก1เหมือนอิเล็กตรอน มันก็จะมีลบ1ซึ่ง particle ที่เราค้นพบคือ particle ที่เราเรียกว่า anti electron หรือว่า positron Dirac ได้ค้นพบสสารประเภทหนึ่ง antimatter ที่เป็นสสารที่ตรงกันข้ามกับวัตถุปกติที่เราเห็นอยู่ทุกวัน ซึ่งในตอนนั้นยังไม่มีใครเคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อน 4 ปีหลังจากที่ Dirac ได้เขียนสมการของเขา มีนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งที่ตรวจจับ antimatter ได้จริง ๆ ซึ่งก็เป็นบทพิสูจน์ว่าทฤษฎีของ Dirac มันถูกต้อง Dirac มั่นใจในทฤษฎีของเขามาก จนเขาสามารถบอกได้ว่าคำตอบติดลบไม่ใช่เพราะว่าทฤษฎีเขาผิด แต่เพราะว่ามันมีสสารประเภทหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน สมการนี้ก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งในสมการที่สวยงามที่สุดในฟิสิกส์และก็สำคัญที่สุดในฟิสิกส์ด้วย แต่เท่านี้ก็ยังไม่พอสำหรับ Dirac หลังจากที่เขาได้เขียนสมการนี้ Dirac ก็ได้ค้นพบอะไรอีกมากมาย อย่างเช่น ทฤษฎีของ Quantum Electrodynamics ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทฤษฎี Quantum Field Theory ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ทฤษฎีที่ Dirac ค้นพบในวันนั้น คือพื้นฐานของทฤษฎี Standard Model ที่เป็นทฤษฎีที่ดีที่สุดของเราในตอนนี้ ที่สามารถอธิบายได้เกือบทุกอย่างในจักรวาลสำหรับผม Paul Dirac น่าจะเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเราอาจจะบอกได้เลยว่า เขาเป็นคนที่คิดค้นสาขาของ High Energy Physics ที่ผมเรียนในมหาลัย นอกจากฟิสิกส์แล้ว เขาก็คิดค้นวัตถุทาง math หลายตัว อย่างเช่น Dirac Delta Function ที่เราไม่ได้ใช้แค่ใน particle physics แต่เราใช้ในฟิสิกส์และก็วิศวกรรมทั่วเลย ถ้าใครอยากฟังเรื่องแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ